แห่งศตวรรษหรือว่าศึกแห่งทศวรรษของสุดยอดนักร้องนะครับซึ่งไม่เคยมีผลงานเพลงไม่เคยมีมิวสิกวิดีโอแต่คนทั้งประเทศรู้ว่าเมื่อพูดถึงสุดยอดนักร้องในประเทศไทยในเวลานี้ไม่ใช่ธงชัยแม็กอินไตไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์ไม่ใช่เสกโลโซนะครับไม่ใช่ลิลลี่ไม่ใช่ทิลลี่เบิร์ดแต่สุดยอดนักร้องของประเทศณเวลานี้มีคนเดียวคือคุณศรีสุวรรณจรรยาร้องใครเป็นข่าวหน้าหนึ่งตลอดไม่มีอัลบั้มเพลงแต่เรื่องของการร้องไม่เป็นสองรองใครขึ้นคดีเป็นข่าวได้ทุกวันทุกเวลาที่มีการร้องนะครับเมื่อวันนี้ได้รายงานท่านผู้ชมฟังไปว่า คุณศรีสุวรรณนะครับไป ทำเรื่องพลาดเรื่องหนึ่งนะครับในปลายเดือนสิงหาคมนะครับนั่นก็คือไปร้องปปชเรื่องพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในเรื่องที่คุณศิระเจนจาคะหรือว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นมักจะหยิบยกขึ้นมาเล่นงานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับนั่นคือเรื่องของการลุกล้ำแม่น้ำแควน้อยจริงๆก็เป็นเรื่องเก่าแก่นะครับซึ่งหลายคนที่ตามเรื่องกันมาก็พอจะทราบว่าจริงเท็จเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับแต่คุณศรีสุวรรณในการไปยื่นร้องเนี่ยนะครับไปทำพลาดเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นมุมมองผมเองนะครับจริงๆการยื่นร้องเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ความพลาดของคุณศรีสุวรรณถ้าผมประเมินแล้วกลายเป็นเหตุให้เกิดการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีคือเมื่อไปยื่นร้องซึ่งเป็นการใช้สิทธิของประชาชนโดยสุจริตเนี่ยนะครับคุณศรีสุวรรณไม่ได้ยื่นร้องเฉยๆแต่มีการแถลงนะครับมีการเปิดเผยมีการพูดจาซึ่งอาจจะเข้าข่ายโฆษณาทำให้คนอื่นเสียหายว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นล่วงล้ำลำน้ำนะครับแล้วก็เทียบว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผิดเหมือนกับคุณปรินาตรงนี้เนี่ยเป็นข้อข้ออ่อนทางกฎหมายที่จะให้คุณศรีสุวรรณโดนฟ้องร้องได้ว่าไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จทำให้คนอื่นเสียหายหรือเปล่านะครับซึ่งในสุดวันนี้ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความผู้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เอาจริงนะครับหลังจากเมื่อวานประกาศว่าจะเป็นตัวแทนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณศรีสุวรรณนะครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชซึ่งก่อนหน้านี้เคยพิชิตปรินาจากกรณีที่มีการพูดจาพาดพิงคนออทิสติกนะครับฉายาทนายกระดูกเหล็กเคยพิชิตปรินามาเรียบร้อยแล้วนั้นไปถึงศาลอาญาประกาศขอเรียกร้องค่าเสียหายสิบล้านบาทจากคุณศรีสุวรรณ ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับระบุว่ารับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มานะครับหลักฐานที่ใช้ในการฟ้องคือการที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นหนังสือร้องต่อปปช ให้สอบจริยธรรมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในวันที่ สามถึงห้า สิงหากล่าวหา ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ทิ้งหินดินล่วงล้ำลำน้ำแควน้อยเกินกว่าแนวที่ดินของตัวเองทั้งที่คุณศรีสุวรรณไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับแล้วก็ทนายอนันต์ชัยบอกว่าคุณศรีสุวรรณกล่าวหาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผิดจริยธรรมร้ายแรง สองห้าหกหนึ่งข้อเจ็ดนะครับทั้งที่จริงๆเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องซึ่งใช้กับนักการเมืองเท่านั้นทั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาที่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไม่ใช่เป็นนักการเมืองดังนั้นจะใช้ประเด็นนี้ไม่ได้นะครับทำไมไม่รู้จักตรวจสอบทางกฎหมายก่อนแล้วไปเทียบกับคุณศรีสุวรรณเทียบคุณศรีสุวรรณเทียบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับคุณปรินานะครับทนายอนันตชัยบอกว่าเป็นการเทียบที่ผิดฝาผิดตัวเพราะว่าปรินาโดนเรื่องของการลุกป่าสงวนแห่งชาติพบทห้าบางส่วนเป็นที่ดินของสปก.แต่ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ใช่เรื่องป่าสงวนไม่ใช่ที่สปก.ปัจจุบันพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยกที่ดังกล่าวให้ลูกไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดหลังจากเกษียณอายุดังนั้นไม่ใช่เรื่องซึ่งเกิดกับคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองไม่ใช่เรื่องซึ่งจริยธรรมนักการเมืองจะไปครอบคลุมและยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่เรื่องของการลุกที่ป่าสปก.ซึ่งปรินาครอบครองมาจนถึงการที่เป็นนักการเมืองนะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอีกค่อนข้างมากนะครับแต่คำถามสำคัญที่ทำให้ทนายอนันตชัยได้ใจคนที่เบื่อหน่ายผลงานเพลงของคุณศรีสุวรรณจันยานะครับนั่นก็คือการตั้งคำถามว่าคุณศรีสุวรรณจันยานั้นเวลาไปร้องคนกลุ่มต่างๆไปร้องในนามของสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญคำถามคือสมาคมนี้เคยมีบทบาทในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรเวลามีเรื่องรัฐธรรมนูญของประเทศไทยสมาคมนี้เคยมีบทบาทตรงไหนบ้างมีแต่บทบาทของการร้องเรียนชาวบ้านนะครับและแม้กระทั่งเรื่องของพระมหาไพวันมหาสมปองคุณศรีสุวรรณก็ยังร้องไปทั่วทนายอนันต์ชัยบอกว่าคุณศรีสุวรรณนั้นแถวบ้านคุณอนันต์ชัยบอกคนพฤติกรรมแบบนี้แถวบ้านคุณอนันต์ชัยจะเรียกว่าเป็นลูกช่างฟ้องนะครับรวมทั้งมีการเปิดเผยว่าศาลได้รับคำฟ้องเป็นคดีดำแล้วนัดไต่สวน สิบเจ็ด มกราคม หกห้า หลังจากนี้จะมีการยื่นเรื่องต่อไปว่าให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของสมาคมคุณศรีสุวรรณว่าได้เงินมาจากไหนเสียภาษีหรือไม่เข้าข่ายทำผิดกฎหมายต่างๆและจะยื่นเรื่องให้มีการเพิกถอนสมาคมในลำดับนี้ต่อไปนะครับฟังทนายอนันตชัยมือปราบศรีสุวรรณจันยาครับ
วันนี้เนี่ยผมได้รับมอบอำนาจ ให้เป็นทนายความของท่านพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับ เพื่อให้มาดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกับ นายศรีสุวรรณจันยาซึ่งเป็นอุปนายก และกรรมการและเลขานุการของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย นะครับเกี่ยวกับกรณีที่เมื่อวันที่สามถึงวันที่ห้านะครับ นายศรีสุวรรณจันยาเนี่ยได้ไปยื่นหนังสือถึงปปช. ขอให้สอบจริยธรรมร้ายแรง ของท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวททิ้งหินดินล่วงล้ำแม่น้ำแควน้อยเกินกว่าแนวที่ตนได้รับอนุญาต กระทำความผิดต่อกฎหมายของกรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็ ให้สอบจริยธรรม ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับผมก็ดูนะ เนี่ย สมาคมของเขานี่ตั้งมาเพื่ออะไร ตั้งมาเพื่อเกี่ยวกับพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย แต่ผมไม่เห็นเขาจะพิทักษ์รัฐธรรมนูญตรงไหนเลย นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เขาแก้กันเปล่าๆไม่เห็นคุณว่าเลยและรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยก็เห็นคนค้านว่า ไม่เป็นธรรม นะครับไม่ถูกต้องอย่างนู้นก็ไม่เห็นคุณว่าอะไรเลย แต่ผมเห็นคุณเนี่ยไป ร้องไปทั่วนะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านผมแถวบ้านผมก็เรียกไอ้ลูกช่างฟ้อง เนี่ยวันนี้ก็ฟ้องอีกวันนี้ก็ฟ้องเอาเรื่องชาวบ้านอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยพระมหาสมปองกับพระมหาไพรวันเขาเป็นพระ มันเกี่ยวอะไรกับสมาคมของคุณเนี่ย ผมถามมันเกี่ยวอะไรกันด้วยท่านเสรีมอบหมายผมตรวจสอบสมาคมนี้ ว่าหนึ่งคุณได้เงินมาจากไหนเสียภาษีไหม แล้วคุณทำเนี่ยร้องไปทั่วเลย อะไรที่ไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญก็ร้องโดยอาศัยสมาคมเนี่ยเป็นเลขาอุปนายกเนี่ย มันเข้าข่ายไหมเดี๋ยว เราอาจจะมีการยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เพิกถอนสมาคมนี้ในลำดับต่อไปสิ่งที่เรามาในวันนี้เนี่ย เรามาด้วยข้อเท็จจริงครับไม่ได้มาปิดปากเขานะวันนี้เราจึงมาแล้วก็เรียกค่าเสียหายสิบล้านนะครับแล้วก็นี่ก็คือ เราฟ้องนะครับ คดีหมายเลขดำที่ สองหนึ่งเก้าสามทับหกสี่ ไต่สวนฟ้องสิบเจ็ด มกราคมปีห้าเจ็ดเวลา สิบสามสามสิบ น.ในเมื่อเขาเนี่ยชอบร้อง เราก็เลยมาฟ้องลากขึ้นมาขึ้นศาล นะครับเก่งนักก็มาเจอกันที่ศาลเอาพยานหลักฐานมานะครับอย่างที่ผมบอกครับของจริงก็ไม่ใช่ของปลอม แล้วร้องเนี่ย ก่อนที่จะร้องใครทำอะไรใครให้เขาเดือดร้อนเนี่ยคุณต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ให้มันดีซะก่อนไม่ใช่ว่า